พูดถึงการแข่งขันรถยนต์ อี วี นี่ถือว่าดุเดือดกันมากนะคะในระดับโลกเลยคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นแบรนด์
เสน่ห์ความเป็นไทย ใครๆก็หลงรักเซเว่นอีเลฟเว่น
จากสหรัฐอเมริกาอย่างเทสลานะคะแล้วก็หลากหลายแบรนด์จากประเทศจีนเลยก่อนหน้านี้เขามีการถล่มกันเรื่องของสงครามราคาแต่ไม่รู้ว่าสงครามนั้นจบหรือยังไปหาคำตอบพร้อมกันค่ะ
เราขยับไปดูเรื่องของรถไฟฟ้าในประเทศจีนกันหน่อยนะครับ การที่ประเทศจีนเป็นประเทศที่ใหญ่มาก ตลาดใหญ่มาก แน่นอนว่ามีผู้เล่นจำนวนมากนะครับ ในเกือบทุกอุตสาหกรรม รถไฟฟ้าก็เป็นหนึ่งในจำนวนนั้นครับ ตอนปีที่แล้วมีข่าวคราวออกมาว่าเหมือนมีสงครามราคาของรถยนต์ไฟฟ้าเกิดขึ้นในประเทศจีนครับ หลังจากที่เทสลาซึ่งเป็นค่ายรถไฟฟ้ายักษ์ใหญ่ของโลกเลยนะครับ จากฝั่งสหรัฐอเมริกาเข้าไปทำตลาดอยู่ระยะหนึ่งแล้ว ปรากฏว่าเทสลาลดราคารถไฟฟ้าของเขาหลายต่อหลายครั้งครับ สิ่งที่ตามมาก็คือพอยักษ์ใหญ่จากสหรัฐอเมริกาลดราคาลงมา ผู้เล่นอย่างจีนเอง ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ บี วาย ดี หรืออีกหลาย ๆ แบรนด์ ก็จำเป็นต้องดั้มราคาของตัวเองลงมาเพื่อแข่งขันกับเทสลารวมไปจนถึงค่ายรถยนต์จากเยอรมนีอย่าง Volkswagen ก็ต้องลดราคาลงมาเหมือนกันครับ แต่ดูเหมือนว่าสงครามราคารถไฟฟ้าในประเทศจีน อาจจะไม่ได้ลุกลามบานปลายมากไปถึงกว่านี้แล้วนะครับ อาจจะถึงจุดสิ้นสุดลงแล้ว เพราะว่าทางการจีนเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆครับ หลังจากที่เทสลากับผู้ผลิตรถยนต์ของไฟฟ้าของจีนมีการลงนาม มีการลงนามเซ็นสัญญากันว่าจะกำหนดราคาให้เป็นไปตามปกติ ไม่มีการลดราคากันมากเหมือนกับช่วงที่ผ่านมาครับ พอลงนามกันแล้วก็มีการระบุเอาไว้ด้วยนะครับว่าการแข่งขันจะเป็นธรรมในอุตสาหกรรมรถ อี วี ในประเทศจีน พิธีลงนามที่ว่านี้เกิดขึ้นที่ China Auto Forum ครับ มีผู้บริหารของค่ายรถถึง สิบหก แบรนด์ด้วยกันนะครับ มาลงนามร่วมรับทราบ แล้วก็มีการระบุเอาไว้ว่ามีขั้นตอนว่าจะต้องทำทั้งหมด สี่ ประเด็นใหญ่ๆ แต่จะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าไอ้ที่เขาเซ็นกันเนี่ยเขาเซ็นกันว่าเขาจะทำอะไรกันบ้าง ยกตัวอย่างเช่น เขาจะต้องปฏิบัติตามกฎและข้อบังคับของอุตสาหกรรม มีการควบคุมกิจกรรมทางการตลาด รักษาการแข่งขันให้มีความเป็นธรรมไม่รบกวนการแข่งขันที่เป็นธรรมด้วยราคาที่ผิดปกติ ให้ความสนใจกับวิธีทางการทางการตลาดและการประชาสัมพันธ์ ไม่โอ้อวดหรือใช้การประชาสัมพันธ์ที่ผิดพลาด เพื่อจะไปดึงดูดความสนใจหรือหาลูกค้าใหม่ จะต้องให้ความสำคัญกับคุณภาพเป็นอันดับแรก ปรับปรุงชีวิตด้วยผลิตภัณฑ์และบริการคุณภาพสูง ส่งเสริมค่านิยมหลักของสังคมนิยม และอื่นๆตามมาอีกมากมายครับ จะเห็นว่ารายละเอียดของข้อตกลงมีค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปดูเราจะพบว่าจุดเริ่มต้นของสงครามหั่นราคารถไฟฟ้าในจีน เกิดขึ้นหลังจากที่เทสลาเริ่มต้นก่อนตอนปลายปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เทสลาลดราคารถไฟฟ้าของตัวเองไม่ใช่ครั้งเดียวนะครับ ลดหลายครั้งแต่รวมๆแล้วลดลงมาถึงประมาณร้อยละหก ร้อยละหกของราคารถไฟฟ้ามันเป็นจำนวนเงินไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับผลที่ตามมาแน่นอนว่าก็ทำให้มีปฏิกิริยาไม่ใช่เฉพาะกับผู้ประกอบการเท่านั้นเพราะว่ามันเกิดปัญหาตามมาหลังจากที่ผู้บริโภคเองที่เขาเคยซื้อรถเทสลาไปเองเริ่มที่จะออกมาแสดงความไม่พอใจว่าตัวเองซื้อในราคาที่สูงกว่าแล้วอยู่ดีๆเทสลาก็ลดราคาดั้มลงมา หกเปอร์เซ็นต์ แปลว่าตัวเองซื้อในราคาที่แพงกว่าคนอื่น หกเปอร์เซ็นต์ ซื้อเร็วแล้วซื้อแพงกว่าเกิดความไม่พอใจในหมู่ผู้บริโภคด้วยเช่นเดียวกันครับทีนี้สงครามราคาที่มันเกิดขึ้นมันทำให้ตลาดรถไฟฟ้าในประเทศจีนมันชะลอตัวลงตามมาด้วยเหตุผลส่วนหนึ่งก็เพราะว่าผู้บริโภคเห็นว่าเมื่อลดราคางั้นยังไม่ซื้อดีกว่ารอให้ลดราคามากไปกว่านี้ก่อนสุดท้ายตลาดมันก็เลยเล็กลงเล็กลงครับบางแบรนด์เจ็บหนักจากสงครามราคาในช่วงต้นปีอย่างนีโอเขาบอกว่าไตรมาสแรกขาดทุนสุทธิมากถึง สี่พันเจ็ดร้อย ล้านหยวนจากปีก่อนขาดทุนอยู่แค่ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านหยวนเท่านั้นในช่วงเวลาเดียวกันครับ จากตัวอย่างในประเทศจีนถ้าเราจะบอกว่าสุดท้ายแล้วสงครามราคาอาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายที่ดีที่สุดสำหรับทุกสินค้าแล้วก็ทุกๆตลาดก็เป็นไปได้อย่างน้อยๆที่จีนก็เป็นตัวอย่างแล้วนะครับว่าสงครามราคาไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นและเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนในบ้านเราเรายังไม่ถึงขนาดเจอสงครามราคาสำหรับรถ อี วี นะครับแล้วก็หวังว่าถ้าหากว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะเป็นในแง่ของราคาหรือก็ตามแต่อย่างน้อยๆที่สุดเรื่องคุณภาพเรื่องความปลอดภัยและประโยชน์สำหรับผู้บริโภคน่าจะเป็นสิ่งที่ทุกๆฝ่ายคำนึงถึงมากที่สุดทั้งหมดนี้คือ BUSINESSWORLD ครับ
สำหรับประเทศไทยเองนะคะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนรถยนต์ อี วี จากประเทศจีนเยอรมันหรือว่าทางสหรัฐอเมริกาถ้าคุณกำลังมองหาที่ลงทุนอยู่ก็อยากจะบอกว่าประเทศไทยต้อนรับทุกแบรนด์อยู่แล้วนะคะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ Business Watch นะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเตือนในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN สิบหก ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกๆรายการสดและคลิปวิดีโอที่มีความน่าสนใจอีกมากมายครับ